ครับผมรับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขุดคลองครับ ดินส่วนที่เหลือก็จะเอาขนขึ้นไปถมข้างบนนะครับ ข้างบนเป็นดินทรายข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ เหนียวแน่นเลยครับข้างล่าง ฟันก็หมดแล้วครับ หลังสงกรานต์ได้ฟันใหม่ มันต้องใช้รถดัมพลอยขึ้นไปด้วยครับ ปกติงานขุดคลองแบบนี้สารวัตรเป็นคนขุดนะครับ งานนี้เป็นงานแรกครับที่ กัปตันโล้นมาขุดคลองแล้วก็ใช้ปีกแบบนี้นะครับ อืม มันไม่ใช่คลองเล็กนะครับมันเป็นคลองใหญ่นะครับ คลองใหญ่ขนาด กว้าง หกเจ็ด เมตรนะครับ ทีนี้การขุดเนี่ยมันจะยืนสองฝั่งนะครับ เจ็ดเมตรแปดเมตรครับ ฝั่งเดียวไปไม่ได้ครับ ยืนกลางทีเดียวไปไม่ได้ ต้องสลับยืนซ้ายขวาครับ ดินส่วนหนึ่งก็จะขนขึ้นไปข้างบนครับ ดินจะเยอะตรงนี้แหละครับช่วงกลาง เลยสระนี้ไปก็ดินก็จะน้อยลงนะครับเพราะว่า ฝั่งโน้นจะแคบนะครับคลองจะแคบลง ก็ใส่ดินช่วงกลางตรงนี้นะครับไปใส่ ถมข้างบนนะครับ รถตะเปดเพิ่งซ่อมเสร็จครับ ซ่อมระบบเฟืองท้ายใหม่ ไปลุยงานน้องว่างัน รูดครับ เฟืองบายสีครับ รูดนะครับ หรือว่า เฟืองจานกระด้ง ว่ามันรูดดอกพี่น้อง ไอ้ น็อต ตัวที่ขัน บังคับ อ่า จานไดหมูครับ จาน จานกระด้งนะครับ มัน มันคลายตัวครับ มันคลายตัว ผมก็เลยตั้งเข้าไปใหม่นะครับ ตั้งเข้าไปชิดใหม่ แต่ว่ามันก็มีรอยอยู่หรอกครับ มันมีรอยรูดอยู่ แต่ก็ตั้งเข้าไปชิดๆใหม่นะครับ มันก็เลย ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้อยู่ มันดังปะ
ที่แรกดังอยู่
มันดัง ฮะ
ที่แรกดังกวดเลย
เศร้าไปแบบ
ก็
มีรอย ห้อยออกไปห้อยลิ้นไป สองแขวครับพี่น้องสองฟัน แต่ว่ามันก็ ไม่ไม่ขาดลึกนะมันจะขาดตรงปลายมัน อืม ก็เลยตั้งเข้าไปใหม่นะครับตั้งเข้าไปใหม่แล้วมันตั้งให้มันชิดขึ้นนะครับให้มันแน่นขึ้น น่าจะไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ครับ ใช้แบบจน ไปไม่ได้เลยครับค่อยเปลี่ยนนะครับ อืม ตราบใดที่มันยังไปได้อยู่ เราก็ ใช้ไปครับ ฝันเหลือน้อยแล้วครับ สายใช้ไร ฝันเหลือน้อย ก็เลย เวลาขุดนะครับ มันก็จะทื่อๆนะครับ หลังสงกรานต์ครับพี่น้อง งานหลังครับ อันนี้เอาให้เสร็จก่อนครับ กำหนดการไว้ที่ สองวันครึ่งนะครับ วันที่สามให้เราได้ย้ายนะ งานตรงนี้ครับ เพราะว่ามันก็สงกรานต์พอดีครับ <laughs> สงกรานต์พอดี ไม่ขังยังบ่วะ มีรูช่องอะไรไหมวะ ไม่มีนะ มีปิดหมด ดินค่อนข้างจะขุดยากอยู่ครับ หยาบ ดินหยาบ เหนียว เหนียวหยาบครับ ข้างบนเป็นทรายแน่นๆเลยนะครับ รถหกล้อเหยียบไม่ยุบเลย นี่ครับ แข็งขนาดเลย ค่อยให้พร้อมครับพี่น้อง ได้ฟันเหลี่ยมฟันซานี่มาใส่นะครับ ตัวกลาง ก็เลยจะเป็นทื่อๆนะ ใส่ปีกแบบนี้ต้องเอาฟันปีศาจมาใส่ครับ เพราะว่า ฟันปีศาจแหลมเนี่ยมันจะช่วย ช่วยปีกได้ดีครับในการเจาะ เพราะลำพังเฉพาะปีกมันก็ต้านแล้วครับ นี่ อ่ะเที่ยงแล้วครับผม กินข้าวเที่ยงกันครับ ให้กัปตันโลนโยนดินขึ้นมาไว้ข้างบนนี้นะครับเพื่อที่จะเขี่ยไปตรง หัวมุมนะครับ ดินมันน้อยครับช่วงลงที่แรก จังหวะลงขุดใหม่นะครับไม่ว่า ขุดสระหรือว่าขุดคลองก็ช่างนะครับผม จุดที่เราลงที่แรกเนี่ย ดินมันจะไม่เยอะนะครับ ดินจะน้อยครับแต่ว่าพอขุดไปแล้วดินมันจะเยอะขึ้นนะครับ ตอนขุดลงที่แรกวันดินสีบ่พอพุ่นแล้วพี่น้อง ขุดไปขุดมาจักเสียไปไสดินมันเนี่ย หลายครับ ต้องใช้ปีกให้เป็นครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับไว้ติดตามชมกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ